อันนี้ก็จะเป็นกล้วยหอมนะผู้เดียวบ่อยากใส้มือนวดเอี่ยแย่เลยว่าเอา จะเป็นกล้วยหอมเนาะที่อ้นจะเอามาเสิร์ฟกับเค้กนั่นเองที่แรกเขาก็จะมาทำการนวดกล้วยให้มันละเอียดดีก่อนเนาะหรือว่าผู้เดียวมัยากใช้มือนวดเด็กนา้ซ้อมก็ได้แบบนี้ก็ถือว่าได้ที่แล้วนะทุกคนน้ำมังนาวเสิร์ฟนิดนึงเพื่อว่าเพื่อสีมันสวยงามอันนี้ก็จะเป็นเป้งสาลีเดีวยวที่อ้นเอาก็เสิร์ อาจจะมาตงองแป้งให้มันละเอียดก่อนเนาะตามด้วยขุ่มฟูสูตรนี้อ้นจะบร์ไเซอร์ breaking soda เนาะเป็นอันว่าเรียบร้อยแล้วเนาะบันนีเฮาก็จะมาตีไข่ก่อน ไก่สองหน่อยแล้วก็ตามด้วยเกลือตามด้วยเกลือพพ้อมด้วยน้ําตาลเนาะผู้เลยมีน้ําตาลสายแดงกับเ,เสื้อถ้าผู้เลยบมีน้ําตาลสายแดงกับเสื้อน้ําตาลขาวปกตินี่แหละถ้าผู้เกกลนะมืมากกินหวานก็ใส่หลายเนาะแต่ว่าอุ้นบ่มากกินหวานพันเดยกก็เลย่าเสื้อน้อยเนยนะาะวันนี้ก็จะเสื้อน้ํามันพืชลงไป ามด้วยนมจืดเนาะทุกคนหรือว่าพูดโรโบมีนมจืดกระเสืร์เป็นกะทิก็ได้วันนี้เราก็จะมาทำการตีนะหลังจากที่ตีใกล้ให้มันเข้ากันและเอียดแบบนี้ลราเขาก็จะเอากวยเสือลงไปเนาะทุกคนแล้วก็จะคนเพื่อมันเข้ากันอีกแป้งที่เตรียมเอาไว้ลงมาเสืร์เนาะ คนื่อมันเข้ากันจนเป็นเนื้อเนียนละเอียดเนะทุกคนเราก็จะคนแบบนี้ไปเรื่อยๆเยนาะ นี่ก็เป็นหมอหุงข้าวหุงข้าวปกติทุกมื้อแลยเนาะทุกคนก่อนที่จะทอดก็จะลืมทาน้ำมันเสิร์ฟในเดือนเสิร์ได้แบบนี้ละเฮาก็จะเอาไปหุงเลยเนาะทุกคนก็หุงแบบหุงข้าวปกติอะไรแล้วฮามาเบิ่งนํากันว่าหน้าตามันออกมาจะเป็นแบบเหลือนะนี่หน้าตาของมันก็จะออกมาประมาณนี้แหละเนาะ เพราะว่ามันจะเป็นหูหูได้จากน้อยเพราะว่าโอนบริยันไล่ให้ฟองอากาศมันออกเนาะซัมนี่กะได้อยู่เนาะเพราะว่าหฮาเห็ดกินเองจัดซื้อจานกันเลย เนื้อนุ่มๆเนาะทุกคนอันนี้จะเป็นสูตรที่ว่าโอนเฮ็ดด้วยแป้งสาลีเนาะเนื้อมันก็จะประมาณนี้แหละแทนแทนนี่ก็คือสีหน้าโสมตาของเคก้กกล้วยหอมพร้อมเสิร์ฟพร้อมสวบแล้วเนาะแต่ว่าก่อนจะไปกินนั้นเคก้กกล้วยเนาะโอนกบต้องขอเก้า,ท,าทักทายสบายดี FC เบิร์กสกูสกคนก่อนเนาะมาเริ่มทุกคนมากินเคก้กกล้วยฝีมือของโอนเนาะมอนก้กะ อ้นกันลงครัวเองเฮ็ดเองกินเองคือก้าวเนาะอันนี้ก็จะเป็นแผ่นเค้กกล้วยที่บ้านเฮ็ดเองแบบบ้านๆน,นี่เลยเนาะทุกคนเฮ็ดตามมันวัสดุหรือว่าอุปกรณ์ที่ว่าเฮามีนะเฮ็ดเสื้อหม้อหุงข้าวเด้ออันนี้แล้วก็แป้งเค้กอ้นกับบมีเนอะอ้นบุมีอ้นบว่าทธเจดเนี่ยเลยอ้นก็เลยว่าเอาแป้งสาลีมาเสื้อแนทนนะทุกคนแต่ที่สําคัญถ้าจะเป็นเค้กกล้วยอย่าลืมเนาะขาดบบได้ก็คือกล้วยหอมบบว่าหลายเลยทุกคนมา มาซีมนำกันสิ้นแรกแห้งหวานกันก่อนเนาะมาเด้อมาเด้อเอฟซีทุกคนเด้อมากินนำกันเด้ออะโอจิซีมพร้อมๆกันกับเอฟซีทุกคนเลยเนาะสิ้นทีหนึ่งเอามาซีมนำกันก็นกว่าแซ่บเนาะทุกคนทำนเนี่ย,ยอืไร อ,อันนี้อ้นกะจะมาซีมเพื FC, ่อเอฟเซียนเด็กซีมนำกันนะนะทุกคนชิ้นหนึ่งก่อนเนาะส่วนที่เหลืออ้นกะจะเอาไว้กินหลายๆมือนะ <c oughs> เพราะว่าประหยัดไว้กินอันดนะจะกินเมื่อบ,บาทเดียวกับบได้เนาะโบมีอันเฮ็ดแล้วกวยเมื่อแล้ว <c oughs> นะทุกคนสำหรับคลิปนี้อ้นกะ ชิจบไว้เพียงซ้ำนี้ก้นถ้าวเอฟซีท่านเลยเข้ามาเบิ้งกะอย่าลืมคอมเมนต์บอกอ้นเดดเดอว่าหรือว่าเอฟซีท่านเลยเคยเอดวิธีเฮ็ดเค้กกันแบบง่ายง่ายละเสนธรรมดาธรรมดาก้นอ้นขนาะเนาะก็อย่าลืมมันคอมเมนต์บอกอันอ้นเดดเดออันนี้อ้นกระเอดตามภาษาอันสูตรของอ้นนี่แหละเนาะสูตรดั้งเดิมแบบคิดมาเองขนาแบบโบคือเแลอวก็โบมีเผลเคอนาเนาะ สำหรับมื้อนี้กัจิคอลาทุกคนไปก้นเนาะผ้าผู้เลีอ,อยังประทนได้กด subscribe ส่งของสาเสียงกวางหรือว่ากดจุกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งอะไรก็ย่าเนาะมีอะไรก็กดมดเลยเนาะทุกคน <laughs> ก็นอย่าลืมกดให้โอนกับนกเด้อเพื่อว่าเป็นกำลังเจอให้พวกเฮาส่งคนเฮ็ดคลิปวิดีโอเมื่อเมื่อออกมาให้ทุกคนได้เบ่งได้ชมนำกันอีกเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าบ๊ายบาย